สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปวันนี้เราหยิบยกเรื่องของกระเจี๊ยบเขียวมาพูดกันค่ะ กระเจี๊ยบเขียวช่วยบำรุงร่างกายห่างไกลโรคหลายคนหันมาสนใจกระเจี๊ยบเขียวในการนำไปปรุงอาหารเมนูต่างๆ เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่สุดยอด คลิปนี้เราจะมาบอกถึงประโยชน์ของการทานกระเจี๊ยบเขียวกันค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ข้อที่ 1 กระเจี๊ยบเขียวมีคุณค่าทางโภชนาการ ในกระเจี๊ยบเขียวอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินเค โดยวิตามินซีส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และวิตามินเคมีความสำคัญต่อการแข็งตัวของเลือด นอกจากนี้กระเจี๊ยบเขียวยังเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ แต่กลับมีโปรตีนและไฟเบอร์ในปริมาณที่สูงทั้งที่ผักและผลไม้หลายชนิดทั่วไป มักไม่ค่อยมีโปรตีนสักเท่าไหร่ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณค่าทางโภชนาการของกระเจี๊ยบเขียวนั้น ดูโดดเด่นกว่าพืชอื่นๆ เพราะโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการควบคุมน้ำตาลในเลือด รวมไปถึงปริมาณของน้ำหนักตัว การเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างไขกระดูก และกล้ามเนื้อในร่างกาย ประโยชน์ข้อที่ 2 กระเจี๊ยบเขียวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ในกระเจี๊ยบเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นมิตรและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยสารต้านอนุมูลอิสระหลักก็คือโพลีฟีนอล รวมไปถึงฟลาโวนอยด์ วิตามิน A และวิตามิน C ซึ่งในการศึกษาพบว่าอาหารที่มีโพลีฟีนอลสูงอาจช่วยทำให้สุขภาพของหัวใจนั้นดีขึ้น และลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือด และการเกิดออกซิเดชันต่างๆ ที่ส่งผลแย่ต่อร่างกาย ปริมาณสารอนุมูลอิสระที่เยอะนี้ยังช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ห่างไกลจากโรคได้ดีขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 กระเจี๊ยบเขียวช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ คอเลสเตอรอลที่สูง เป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ เพราะกระเจี๊ยบมีเมือกคล้ายๆกับเจล เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะรวบรวมกับคอเลสเตอรอลในระหว่างการย่อยอาหาร และในที่สุดก็ถูกปล่อยออกมา โดยไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกาย ซึ่งมีการศึกษาทดลองในหนู 3 กลุ่ม โดยให้อาหารที่มีไขมันสูง พร้อมกับผงกระเจี๊ยบเขียว 1% 2% และกลุ่มอาหารที่มีไขมันสูงเท่านั้น พบว่าหนูที่เลี้ยงด้วยผงกระเจี๊ยบเขียวนั้น สามารถกำจัดคอเลสเตอรอลออกมาได้ดีกว่า และสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายออกมาได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไขมันอุดตัน และหัวใจได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ข้อที่ 4 กระเจี๊ยบเขียวต่อสู้กับมะเร็ง และลดน้ำตาลในเลือด หนึ่งในโปรตีนในกระเจี๊ยบเขียวที่เรียกว่าแลคติน สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในมนุษย์ นอกจากนี้ จากการทดลองกับหนูยังแสดงให้เห็นว่าการกินกระเจี๊ยบเขียวอาจช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ โดยนักวิจัยชี้ให้เห็นว่ากระเจี๊ยบเขียวจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในทางเดินอาหาร ส่งผลให้การตอบสนองน้ำตาลในเลือดนั้นมีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อทานเป็นประจำจึงช่วยลดปัจจัยเสี่ยง และป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง รวมถึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติได้ เห็นไหมล่ะคะว่าประโยชน์ดีงามขนาดนี้ไม่หามาทานไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ akerufeed.com ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던.